โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในแบบ Viet Nam Piece นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผล Black Flame นะครับ หรือไฟดำเนาะ ก็ stat ของผมคือ หกพัน นะครับ มันอัพได้แค่นี้ skill ที่หนึ่งครับ skill Z ระเบิดนะครับ damage สี่หมื่นเก้า skill ที่สอง Dark Wave ครับ อืม damage ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับ skill ที่สาม Burning Blast โอ้ระยะไกลนะครับอันนี้ damage น่าจะหลายฮิตเนาะ ต่อไป skill ที่สี่ Dark Ente นะครับ อืม ไม่โดนเหรอ งั้นมา skill ที่ห้ากันแล้วนะครับ Fortune Flame โอ้เผาเรื่อยๆ โอ้โห damage เป็นแสนเลยนะครับ อืม skill B นี่แรงมากๆครับ ขอลองได้เอนเต้อีกรอบ ไม่แน่ใจว่า bug หรือเปล่านะครับ แล้วก็นี่ Burning Blast skill ระยะไกลนะครับ ตัวนี้ก็โดนเนาะ ก็สำหรับ Black Flame ก็ยังมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม เจอกันครับ